ท่านผู้ชมครับ ท่องเที่ยวเมืองไทยยืนอันดับต้นๆของโลก พูดยังไงก็ไม่เกินจริงครับ ความยิ่งใหญ่และสีสันไม่เคยตกจริงๆ โดยเฉพาะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาครับ เราก็ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยข่าวความปังมากมายของประเทศไทยเรานะครับ ที่น่าชื่นใจแล้วก็พาให้อมยิ้มไปพร้อมๆกันด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ครับ แอดมินจะรวบรวมเอาข่าวข่าวมาให้ฟังให้ชมการสนุกๆครับ พร้อมกับความคิดเห็นชาวต่างชาติที่พอจะหามาให้ฟังกันได้ รับปี สองพันยี่สิบสาม หรือปีกระทะปีกระต่ายทองของพวกเรานะครับ อย่างแรกเลยครับ แอดมินพาไปดูนักร้องชื่อดังจากวง One Republic ครับ ที่โด่งดังระดับโลก เจ้าของเพลงดังๆนะครับ อย่าง I Ain't Worried นะครับ Secrets นะครับ แล้วก็ Counting Stars นะครับ บอกชื่อเพลงแบบนี้เนี่ยหลายคนอาจอาจอาจจะงงนะครับ แต่ถ้าเปิดเพลง Counting Stars ฟังเนี่ย เชื่อว่าทุกคนจะต้องร้องอ๋อ และเคยฟังกันอย่างแน่นอนครับ ซึ่งเพลงเนี่ยอ่าแอดมินขออนุญาตร้องให้ฟังนิดนึงนะครับ Counting Stars มันจะร้องประมาณว่า Lately I've been I've been losing sleep dreaming about the things that we could be มันจะประมาณนี้ครับ แต่ท่อนฮุกน่าจะคุ้นหูกว่านี้นะครับ ลองไป search หาฟังเอาเพราะว่าแอดมินเอามาใส่ในคลิปไม่ได้ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งนักร้องดังนะครับ ท่านนี้เนี่ยเดินทางมาเขาน์ดาวน์ที่จังหวัดภูเก็ตด้วยในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ แล้วก็โชคดีที่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่จังหวัดภูเก็ตเขาจัดเขาน์ดาวน์จุดพลุแบบเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่านักร้องหนุ่มท่านนี้เนี่ยพอเห็นพลุถูกจุดขึ้นตลอดทั้งคืน ก็เกิดเป็นความประทับใจจนเขาอดไม่ได้ครับ ที่จะต้องโพสต์ความในใจเนี้ยลงสตอรี่ใน Instagram ส่วนตัวของเขาครับ ภาพนี้นะครับก็เป็นภาพในสตอรี่ของนักร้องหนุ่มท่านนี้นะครับ ซึ่งเขาก็มีคำบรรยายครับที่แปลประมาณว่าในตลอดชีวิตที่ผ่านมาเขาเนี่ยยังไม่เคยเห็นประเทศไหนที่จุดพลุมากมายเท่าประเทศไทยมาก่อนนะครับ เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยเริ่มจุดพลุกันตั้งแต่สองทุ่มและเสียงก็ดังตลอดไม่มีหยุดพักจนถึงตีหนึ่ง เครซี่มากๆเลย สิ่งที่ผมไม่เข้าใจก็คือ หนึ่ง จุดพลุเยอะขนาดนี้ทำไมเกาะภูเก็ตไม่ไฟไหม้ไปเลยเหรอ และ สอง ใครเป็นคนออกเงินค่าใช้จ่ายค่าพลุที่ดูแล้วเหมือนจะต้องใช้เงินถึง ห้าสิบถึงเก้าสิบ ล้านเหรียญเลย ประทับใจสุดๆเลย อันนี้คือข้อความที่เขาบรรยายไว้นะครับ นี่ความเป็นนักร้องที่ไปออกอีเวนต์เยอะครับ <laughs> เขาก็เลยเหมือนจะประเมินราคาของพลุได้นะ เพราะว่าเวลาเขาไปจัดคอนเสิร์ตออกอีเวนต์ที่มันจะมีการจุดพลุจุดเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะรู้ประมาณราคาคร่าวๆนะครับ พอเห็นพลุเยอะขนาดนี้ก็อดไม่ได้ที่เขาจะต้องคำนวณราคานะครับ ทีนี้นอกจากการบรรยายถึงความประทับใจต่อพลุเมื่อกี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีสตอรี่อีกอันนึงครับ ซึ่งแกโพสต์ลงสตอรี่ใน ไอ จี อีกอันเป็นคลิปการจุดพลุที่ภูเก็ตนะครับ พร้อมกับเขียนบรรยายว่าจุดพลุแบบกระหน่ำสุดๆยาวนาน ถึง ห้า ชั่วโมง และที่เห็นเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงดอกที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ นอกจากนี้เนี่ยประเพณีการปล่อยโคมและอธิษฐานขอพรในปีใหม่ของที่นี่เนี่ยก็ Amazing มากๆเลย ท่านผู้ชมครับจริงๆเนี่ยแค่นักร้องท่านนี้ลงสตอรี่อันแรกอันเดียวที่ตกใจกับการจุดพลุแบบบ้าระห่ำเนี่ยก็พลอยทำให้คนไทยก็ไปแชร์ข่าวกันถล่มทลายแล้วครับที่สำคัญก็คือการที่นักร้องชื่อดังระดับโลกแบบนี้เนี่ยลงสตอรี่เกี่ยวกับประเทศไทยในแง่บวกนะครับก็เหมือนเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยแบบที่ททท.เนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียตังค์สักบาทเลยครับ ที่สำคัญครับมันยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของประเทศเรานะครับในฐานะที่เป็นประเทศตัวแม่แห่งเทศกาลรื่นเริงความสนุกสนานและเรากลายเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของโลกเลยนะครับในช่วงเทศกาลต่างๆตลอดมาครับ ซึ่ง นักร้องแล้วก็วงดนตรี One Direction เนี่ยครับเขาก็มีคิวมาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยวันที่สามมีนาคม ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับไม่รู้ว่าเขามาเที่ยวแป๊บนึงแล้วกลับไปหรือจะอยู่ยาวเลยหรือเปล่าโอ้โห <laughs> มาเล่นอีกทีสามมีนานะครับ พูดถึงการเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางช่วงเทศกาลสำคัญของโลกนะครับก็ อดไม่ได้ครับต้องพาไปดูการจัดอันดับของสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น กันครับที่ เขาคัดเลือก สิบ สถานที่สุดยอดของโลกในการฉลองปีใหม่แล้วก็จุดพลุนะครับโดยทาง ซี เอ็น เอ็น Travel เนี่ยได้เผยแพร่บทความดังกล่าวเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาครับ โดยก็พาดหัวว่า ten Bang Up Places for New Year's Eve Fireworks and More นะครับ แปลเป็นไทยประมาณว่าเป็น สิบ สถาน สิบ สถานที่สุดปังนะครับสำหรับการจุดพลุฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ และเขาก็มีการบรรยายไว้ครับว่าจุดหมายปลายทางต่างๆทั่วโลกเนี้ยก็เรียกว่าเหมาะสมนะครับที่เราจะไปสัมผัส กับประเพณีและความสนุกสนานในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่มีทั้งที่มีทั้งการจุดพลุโชว์และมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับซึ่งเขาก็บอกเลยว่ามันเหมือนกับ กลับไปในช่วงก่อนที่โควิด สิบเก้า จะระบาดก็คือเมื่อสองปีที่แล้วนะครับซึ่งท่านผู้ชมครับสิบสถานที่ที่เขาเลือกมาเนี่ยจะประกอบไปด้วยเมืองซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับมีเมืองไทเปของไต้หวันนะครับมีแบงคอกหรือว่ากรุงเทพของประเทศไทยนะครับมีเมืองดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ เมืองเคปทาวน์ของแอฟริกาใต้นะครับกรุงโรมของอิตาลีนะครับลอนดอนของอังกฤษริโอเดจาเนโรของบราซิลนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ลาสเวกัสของอเมริกาอีกที่หนึ่งครับก็สังเกตได้เลยครับท่านผู้ชมว่าในสิบสถานที่ดังกล่าวเนี่ยทุกเมืองเนี่ยต่างก็เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับโลกทั้งนั้นเลยครับและแบงคอกกรุงเทพของเราก็ยืนหนึ่งในสิบเมืองที่ เขาเรียกว่าเขาให้ความสำคัญในเรื่องของการเคาน์ดาวน์ปีใหม่มากขนาดนี้โอ้โหก็ภูมิใจได้เลยครับกับการที่แบงคอกของเราไปยืนอยู่ในการเป็นเมืองระดับโลกด้านการท่องเที่ยวและเทศกาลได้อย่างไม่อายใครในโลกนี้แล้วก็ไม่แพ้ใครด้วยนะครับ โดยในการพูดถึง Bangkok Thailand ของ ซี เอ็น เอ็น Travel เนี่ยเขาก็ได้บรรยายเกี่ยวกับกรุงเทพไว้ครับว่า กรุงเทพมักจะอยู่ในอันดับต้นๆของเมือง ที่มีชีวิตชีวายามค่ำคืนที่ดีที่สุดในเอเชีย การเฉลิมฉลองปีใหม่ในกรุงเทพก็เช่นกันที่จะเต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่ออกมาร่วมงาน มีแสงสีเสียง มีความสนุกสนานสุดตระการตา ที่โดดเด่นมากก็คือการแสดงพลุดอกไม้ไฟที่บริเวณไอคอนสยาม ซึ่งไอคอนสยามเป็นแหล่งช้อปปิ้งและแหล่งความบันเทิงที่สำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยา หากนักท่องเที่ยวต้องการเฉลิมฉลองต่อจากการเคาน์ดาวน์ก็สามารถไปสนุกต่อที่บาร์เจ๋งๆมากมาย ซึ่งกรุงเทพเนี่ยมีบาร์สวยๆอยู่เยอะมาก อย่างเช่น Sky Beach Bangkok ซึ่งเป็นบาร์ที่สูงที่สุดของเมือง หรือ Sirocco ที่สามารถมองลงมาเห็นวิวเมืองกรุงเทพในยามค่ำคืนได้ หรือถ้ารู้สึกว่าสัมผัสความสนุกคลึกครื้นมากพอแล้ว ก็สามารถไปสถานที่ที่จะเป็นการสงบจิตใจต้อนรับวันแรกของปี ที่วัดที่มีความสวยงามมากๆอย่างเช่นวัดโพ ซึ่งในวัดก็จะมีพระนอนขนาดใหญ่ประดิษประดิษฐานอยู่ด้วย เชื่อว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติอ่านปุ๊บโอ้โหมากรุงเทพครบเลยมาเขาดาวได้เห็นดอกไม้ไฟหรือพลุที่งดงามอลังการ แถมยังไปต่อที่บาร์สวยๆที่ top view ของกรุงเทพได้อีก แถมอ่ะถ้าเบื่อเรื่องของแสงสีแล้วไปเที่ยววัดสงบสงบที่มีความงดงามระดับโลกได้อีก โอ้โหนี่ ซี เอ็น เอ็น เขาเหมือนช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวให้เราเลยนะครับ ซึ่งบทความดังกล่าวนี้ท่านผู้ชมก็ได้รับความสนใจแล้วก็มีคนเผยแพร่เยอะมากครับ ก็แอดมินไป search ดูไม่ใช่มีแค่ในเมืองไทยเท่านั้นนะครับ แต่ว่าสำนักข่าวต่างๆ หรือเว็บไซต์ต่างๆ ก็มีการนำเอาการจัดอันดับ สิบ อันดับนี้ของ ซี เอ็น เอ็น ไปเผยแพร่ต่อเยอะด้วยนะครับ และแน่นอนท่านผู้ชมครับว่าภาพเขาดาวที่กรุงเทพของเราเนี่ยก็กลายเป็นภาพที่ถูกจับตาไปทั่วโลกเลยครับ การจุดพลุและนับถอยหลังที่กรุงเทพถูกเผยแพร่ภาพไปตามสื่อระดับโลกและก็สถานที่ต่างๆมากมายครับ อย่างเช่นที่ Times Square ของนิวยอร์กก็มีภาพของอ่าซีนมีภาพของกรุงเทพที่ทำกิจกรรมเขาดาวอยู่ด้วยนะครับ หรือสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น เองนะครับก็ เผยแพร่ภาพบรรยากาศสดๆขณะที่มีการเฉลิมฉลองที่กรุงเทพด้วย ซึ่งท่านผู้ชมครับเชื่อว่าบางท่านอาจจะเห็นมาแล้วมันมีข้อผิดพลาดที่เราก็ไม่รู้ว่าจะขำหรือว่าจะงอนเขาดีนะครับเมื่อ ซี เอ็น เอ็น เขากำลังเผยแพร่ภาพแบบสดๆของกรุงเทพ แต่กลับมีกราฟิกชื่อสถานที่ว่า แบงคอกไต้หวันนะครับ ทำเอาคนจำนวนมากเนี่ยแคปเอาไปล้อกันเป็นมีมเยอะเลยท่านผู้ชมครับ จริงๆเรื่องแบงคอกเรื่องไทยแลนด์กับไต้หวันเนี่ยเมื่อก่อนปัญหาเยอะกว่านี้ครับฝรั่งยังงงๆแต่ช่วงหลังที่ประเทศไทยเป็นที่รู้จักเยอะขึ้นทั้งจากเรื่องของการท่องเที่ยวจากอุตสาหกรรมภาพยนตร์บันเทิงหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้การสับสนระหว่างไทยแลนด์กับไต้หวันเนี่ยมันน้อยลงแล้ว แต่อันนี้เป็นข้อผิดพลาดที่โอ้โหระดับ ซี เอ็น เอ็น นะครับท่านผู้ชม มันก็น่าตำหนิเหมือนกันเนาะในเพจข่าวสด English เนี่ยก็มีคอมเมนต์ขำๆเยอะเลยครับ อย่างเช่นคนไทยบางคนก็มาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษครับว่าผมจำเป็นที่ต้องมีพาสปอร์ตไหมเพื่อที่จะอาศัยอยู่ในประเทศตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับ บางคนก็มาคอมเมนต์ครับว่าบางทีไต้ไทเปเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแบงคอกก็ได้นะ แล้วก็มีชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าผมคิดว่ากรุงเทพเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เรียกด้วยชื่อของตัวเองจริงๆมานานแล้วนะครับแล้วเขาก็บอกว่า ในความคิดของเขาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนชื่อกลับไปเป็นชื่อประเทศสยามนะครับเพราะจะทำให้เหมือนกับรู้สึกถึงรากเหง้าหรือว่าที่มาที่แท้จริงของประเทศไทยได้มากกว่านะครับเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับผู้ชมถ้าเราเปลี่ยนชื่อเป็นสยามเหมือนเดิมจริงเนี่ยไม่รู้ว่ามันคนไทยจะยังไงนะครับนึกนึกถึงแค่ว่าว่าถ้าเราไปเชียร์ฟุตบอลทีมชาติในสนามแล้วเราเปลี่ยนจากไทยแลนด์เป็นสยามเนี่ยเราจะตะโกนว่าอะไรดีตึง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 สยามเนี่ยมันก็แปลกๆนิดนึงเนาะแล้วก็ยังมีคนไทยไปคอมเมนต์ตอบฝรั่งคนต่างชาติเมื่อกี้นะครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะที่เรียกชื่อเมืองหลวงของประเทศไทยถูกต้องเนี่ยเรียกว่ากรุงเทพเนี่ย กรุงเทพแบงคอกเนี่ยไม่ได้ใช้ชื่อที่แท้จริงตัวเองมามากกว่า แปดสิบ ปีแล้วนะครับและคนไทยคนนี้ก็บอกว่าชาวต่างชาติก็มักจะออกเสียง ชื่อกรุงเทพจริงๆเนี่ยผิดมาตลอดนะครับแต่ก็มีชาวต่างชาติหลายท่านครับอย่างบางคนก็มาคอมเมนต์ว่าแบงคอกเนี่ยคือ เมืองหลวงของประเทศไทยนะไม่ใช่ไต้หวันนี่เขาก็เหมือนกับ คงอึดอัดนะครับเห็น <laughs> ซี เอ็น เอ็น ทำแบบนี้ คนไทยบางคนก็เหมือน <coughs> mention ถึงเพื่อนไต้หวันในคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าโอ้เพิ่งรู้เนี่ยว่าเราเนี่ยเป็นพลเมืองประเทศเดียวกัน <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับก็คอมเมนต์ก็สนุกสนานกันไป แต่ก็มีคนไทยครับที่เขาบอกว่าเขาไปเคาน์ดาวน์อยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็มาเห็นจอที่เวียดนามมันก็เปิดการถ่ายทอดสดของ ซี เอ็น เอ็น ครับยังไงก็ตามครับพาดหัวข่าวหลักๆของเขาก็ยัง เขียนถูกอยู่ครับโดย ซี เอ็น เอ็น ก็พาดหัวข่าวหลักๆแล้วก็มี background เป็นวัดอรุณนะครับโดยเขียนว่า New Year's Eve Live นะครับ Thailand's Capital Welcomes สองพันยี่สิบสาม นะครับหรือว่า เมืองหลวงของกรุงเทพเนี่ยได้ทำการต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับจริงๆก็เป็นความน่ารักของ ซี เอ็น เอ็น ครับนะที่เลือกมาเผยแพร่ภาพสดในการเคาน์ดาวน์ของกรุงเทพด้วยซึ่งก็มันมันก็เป็นภาพที่สวยงามแล้วก็เป็นผลดีกับการท่องเที่ยวเราด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับยังมีอย่างในเพจอาเซียนสกายไลน์นะครับเพจนี้ก็ดังอยู่ประมาณหนึ่งสำหรับคนที่ติดตามความพัฒนาหรือ การทะเลาะเบาะแว้งของชาวอาเซียนนะครับ โดยเพจอาเซียนสกายไลน์เนี่ยเขาก็โพสต์ภาพการเขาเรียกว่าฉลองเขาดาวนะครับที่เมืองไทยแล้วก็บอกว่าการเขาดาวสองพันยี่สิบสามที่กรุงเทพนะครับเมื่อคืนที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ไอคอนสยามนะครับแล้วก็เอาภาพของสำนักข่าวต่างๆในประเทศไทยมาเผยแพร่ให้ชาวอาเซียนที่เป็นผู้ติดตามได้ชมกันนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการ นำเอาคลิปการจุดพลุนะครับที่ไอคอนสยามของกรุงเทพเนี่ยมาเผยแพร่ในเพจด้วยนะครับก็นับว่าในเพจอาเซียนสกายไลน์เนี่ยช่วงเขาดาวก็เป็นเพจที่เอาภาพของกรุงเทพแล้วก็ประเทศไทยไปลงเยอะมากนะครับ ซึ่งในคอมเมนต์เนี่ยก็น่ารักครับอย่ามีคนไทยเนี่ยไปคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเขาอยู่ต่างประเทศแล้วก็คิดถึงปีใหม่ที่เมืองไทยมากๆเขาบอกว่าประเทศอื่นที่ที่ประเทศอื่นเนี่ยปีใหม่เงียบมากร้านรวงก็ปิดถนนโล่งไม่คลึกครื้นครับแต่ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยสังสรรค์กันเจ็ดวันเจ็ดคืนครับยิ่งวันที่สามสิบเอ็ดมองไปทางไหนมีแต่พลุนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่กรุงเทพด้วยทุกจังหวัดคือสนุกสนานหมดนะครับเขาบอกว่าคิดถึงบ้านมากนะครับ แล้วก็มีคนเวียดนามนะครับมาคอมเมนต์ด้วยว่า Happy New Year Thailand นะครับ ก็น่ารักดีนะครับ แล้วก็มีคนไทยไปคอมเมนต์ตอบว่า Happy New Year เวียดนามเช่นเดียวกัน แล้วก็มีเหมือนกับชาวต่างประเทศนะครับ เป็นชาวยุโรปมาคอมเมนต์ mention ถึงเพื่อนนะครับ บอกว่าอันนี้เป็นที่ที่คุณไปเที่ยวอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วเพื่อนก็มาตอบว่าใช่ครับ เพื่อนเขาน่าจะมามาเที่ยวเมืองไทยช่วงปีใหม่พอดีครับ ท่านผู้ชมครับยังมีเกร็ดน่ารักน่ารักอีกเยอะเลยครับ อย่างเช่นนักแบดมินตันระดับโลกอย่างเฉินยู่เฟยนะครับ ซึ่งเป็นนักแบดมินตันสาวจีน เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็โพสต์ภาพช่วงเทศกาลปีใหม่ แถวแถววัดอรุณด้วยน่าจะเป็นร้านอาหารฝั่งตรงข้ามวัดอรุณนะครับ พร้อมกับแคปชั่นน่ารักน่ารักว่าขอบคุณรอยยิ้มมิตรภาพ การดูแลของทีมแบดมินตันไทยนะครับ ระหว่างที่มาฝึกซ้อมแล้วก็อาศัยอยู่ที่กรุงเทพนะครับ จนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่เลย ซึ่งเฉินยู่เฟยก็มาฝึกซ้อมอยู่พักใหญ่ครับ แล้วก็ซ้อมร่วมกับเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันมือหนึ่งหญิงของไทยด้วยนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามมากเลยจริงๆ การที่นักกีฬาระดับโลกแบบนี้เขาโพสต์ภาพที่มีสถานที่ท่องเที่ยวของไทยงดงามแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้คนต่างประเทศที่ติดตามนักแบดระดับโลกเนี่ยเขาก็อยากมาเมืองไทยตามมาด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่าปี สองพันยี่สิบสาม นักท่องเที่ยวน่าจะกลับมาประเทศไทยแบบระเบิดระเบ้อแล้วก็อย่างที่เราตามข่าวว่านักประเทศจีนจะเปิดปีหน้าแล้วนักท่องเที่ยวชาวจีนจะมาที่เราอีกแล้วนะครับ ซึ่งเขามาเราปีละเป็น สิบ ล้านคนในช่วงก่อนโควิด แล้วก็เราก็ต้องเตรียมต้อนรับเขาอีกรอบหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมครับแล้วก็จริงๆยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยอยู่หลากหลายเลย อย่างช่วงนี้นักท่องเที่ยวกลับมาเมืองไทยและการท่องเที่ยวจากต่างชาติของเราเริ่มเป็นปกตินะครับ ยังขาดแค่จีนที่กำลังจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างโพสต์นี้ก็ หยิบจับมาให้ดูกันครับ มีชาวต่างชาติแล้วก็ <laughs> โพสต์รูปภาพที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวริมทาง แล้วก็แคปชั่นภาษาอังกฤษว่าเป็นอาหารที่อร่อยนะครับ วัฒนธรรมที่สุดยอดมาก แล้วก็ ผู้คนที่ friendly มากที่สุดในโลกเลยครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขามีความเคารพ แล้วก็นับถือต่อคนไทยมากๆนะครับ ขอบคุณครับ นี่เป็นการมาเมืองไทยครั้งที่ห้าของเขาแล้วด้วย น่ารักมากๆเลย ซึ่งก็มีชาวต่างชาติไปเม้นหลายอย่างเลยครับ อย่างบางคนก็บอกว่าคุณก็จะกลับมาเที่ยวอีกครั้งอีกครั้งแล้วก็อีกครั้งแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็บางคนก็มาคอมเมนต์ว่า อ่า ก๋วยเตี๋ยวริมทางธรรมดาแบบนี้เป็นอะไรที่คุณควรที่จะมาชิมให้ได้เลยเมื่อมาถึงประเทศไทยนะครับ ชาวต่างชาติบางท่านก็บอกว่าเนี่ยการมาเที่ยวประเทศไทยแค่ครั้งเดียวเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลย เหมือนเขาจะบอกประมาณว่าถ้ามาเมืองไทยแล้วเนี่ยคุณจะต้องกลับมาอีกแน่นอนนะครับ เขาบอกว่า อ่า เมืองแห่งรอยยิ้ม The Land of Smile เนี่ยมักจะพยายามดึงคุณกลับไปเที่ยวเป็นครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่เสมอนะครับ เป็นธรรมชาติของประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นอยากไปไปเลยนะครับ พอพูดถึงเมืองไทยประมาณนี้ ท่านผู้ชมครับจริงๆก็ยังมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยที่จะมาพูดถึงเนี่ยหลายอย่างเลยทีเดียวแต่ว่าอย่างบางอย่างก็อาจจะทำคอนเทนต์โดดๆไปไม่ได้เพราะว่าเรื่องราวอาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่อย่างเช่นเนี่ยครับที่มันมีการจัดอันดับของ ซี เอ็น Travel อีกอันนึงที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าเป็นอาหารรสชาติจัดหรือว่ารสเผ็ด ที่สุดยอดที่สุดของเอเชียนะครับเก้าอันดับนะครับซึ่งในเก้าจานเนี้ยก็จะมีของประเทศไทยติดไปถึงสองเลยท่านผู้ชมอินเดียสองจีนสองนะครับนอกนั้นก็จะมีของอินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็เกาหลีใต้ ก็น่าภูมิใจนะครับที่ไทยเราก็มันไปเหมือนกับเราไปยืนในเรื่องของอาหารเนี่ยไปเคียงคู่กับประเทศมหาอำนาจอย่างจีนกับอินเดียได้นะครับอย่างของเราที่ติดอันดับก็จะเป็นส้มตำนะครับแล้วก็ผัดกระเพรานะครับ เนี่ยในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของมรดกของประเทศไทยนะครับมันเวลาถูกจัดอันดับเราก็มักจะถูกหยิบยกไปแข่งกับประเทศอื่นๆได้แบบ ไม่อายอยู่เสมอนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยการท่องเที่ยวเปิดคิดว่าน่าจะมีอะไรแบบนี้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็จะเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวแล้วก็โปรโมทในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ให้คนรู้จักประเทศไทยได้เยอะมากขึ้นไปอีกในอนาคตด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เรื่องราวที่นำมาฝากกันมีประมาณเท่านี้ครับคิดว่าแต่ละเรื่องน่าจะเป็นเรื่องดีๆที่เป็นการเปิดศักราชใหม่เปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับให้กับประเทศไทยแล้วก็คนไทยได้มีความสุขกันแล้วก็ฉะนั้นเราก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับขอให้ ผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่กดเข้ามาดูช่องของเราทุกท่านเนี่ยมีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ ทำอะไรให้ได้อย่างใจคิดตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับ แอดมินฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาฟังครั้งแรกแล้วก็ฝากอ้อมอกอ้อมใจไว้สำหรับคนที่ติดตามแล้วแล้วก็ติดตามมาโดยตลอดก็ต้องขอโทษด้วยถ้าบางถ้ามาทำคอนเทนต์มาช้าหรือนานๆจะมาทีหรือทำอะไรที่ไม่ถูกใจนะครับแล้วก็ขอฝากคอนเทนต์อื่นๆด้วยที่แอดมินก็ทำด้วยความสุขแล้วก็ทำด้วยความตั้งใจอย่างเต็มที่อย่างเช่นก็จะมีบล็อกที่ไปเที่ยวต่างประเทศก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับโชคดีปีใหม่อีกครั้งแล้วก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ